คนเอ้ย โอน เหนือ เสียงหวานมาแต่ไกลเลย ครับมาแล้ว ครับดิ โอ้เสียงหวานเนี่ย อ่า ไม่เสียงหวานได้ไงครับนี่ เพราะว่า เรามี มีของมาเซอร์ไพรส์นะครับ เซอร์ไพรส์พี่มงคลครับ เอา ก่อนจะทำความสะอาดนะครับหลักของพี่มงคลนะครับ ก็มีพัสดุนะครับมาส่งนะครับ ของคุณแม่ปิยวดีนะครับ ส่งมาให้อีกแล้วนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่า จะมีอะไรบ้างนะครับที่ จะมีของที่พี่มงคลกินได้หรือเปล่านะครับ คน ดูลุ้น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  รอบที่แล้วไม่มีนะครับรอบที่แล้วไม่มีงอนเลยนะครับ ดูรอบนี้ว่าจะมีของกินมงคลหรือเปล่า โอ้ เทมเทมเทม โอ้ มีของ มีของกินมงคลด้วยครับ คนกินไหมคนกินไหม จ้าสิ กินไหม โอ้ โหขนาดยาเต็มปากนะครับ อ่า มีหลายอย่างเลยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น น้ำพริกนะน้ำพริกของ น้ำพริกหรือกับอ่าเขาเรียกอะไรกับข้าวกับข้าวของ ของคนนะครับ โอ้มีของกินที่มงคลด้วย เยอะเลยนะครับก็จะเป็น กล้วยนะครับ เป็นกล้วย นี้เป็นมันเหลืองแผ่นนะครับ อันนี้เป็นกล้วย กล้วยไส้มะขามโอ้ แล้วก็ ของพี่มงคลนี่จะมีทั้งหมด กี่ห่อ ห้าห่อนะครับ อ่าห้าห่อ นี่ครับห้าห่อมีมะขามด้วยครับมะขามคลุก น้ำตาลหรือเปล่านะครับ อืม แล้วเราจะ เราจะมี กับข้าวนะครับเป็นน้ำพริกนะครับน่าจะเป็นน้ำพริก อืมสามจำนวนสามกระปุกนะครับอืม จำนวนสามกระปุกเดี๋ยวจะแบ่งไปให้พ่อไม้กับแม่นุชทานอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวรู้แล้วรู้แล้วโอ้หิวเลยหิวเลย อ่ะอันนี้บอกเกียร์นี้หืมเกียร์นี้บอก ใช่ไหม กินไหม โอ้หนูแรงอ่ะ พากันเร็ว พาเร็วขาด้วยขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะออก กินก่อน อะไรอ่ะ อร่อยไหม อร่อยไหม โอ้อร่อยอร่อย คนว่าอร่อยนะครับ ตะวันก่อนตะวันตะวันยังไง ตะวันตะวัน ตะวันยังไงเยอะ เออ กินเข้าไป ดู โอ้งานนายก็ยาวเกินไหม เอาปากเอาปาก เอาปาก เออ หมดแล้วนะครับห่อหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวจะต่อไปเป็น เป็นมันเหลืองแผ่นนะครับ เดี๋ยวแกะ เอาปาก อร่อยไหม อร่อย ดูแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง เอาไป อ่ะ อันนี้ก่อน อ่าก็ อ่า ขอบคุณคุณแม่ปิยวดีนะครับ ที่ส่ง ส่งของมาให้นะครับอ่า ทั้งรอบที่แล้วก็เป็น ของผมนะครับส่วนรอบนี้ก็เป็นของกินพี่มงคลด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ปิยวดีนะครับที่ อ่า ส่งนะครับเสื้อผ้าสวยๆนะครับรอบที่แล้วนะครับแล้วก็ อ่าขนมนะครับมาให้กับพี่มงคลรอบนี้นะครับก็ อ่าสวัสดีปีใหม่นะครับก็ขอให้ปีใหม่ก็ คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดสมใจดังปรารถนานะครับ อ่าร่ำๆรวยๆนะครับ เจริญในหน้าที่การงานนะครับ ดูดูคออีกแล้วนะครับคออีกแล้ว อ่าก็ จะทำความสะอาดหลักพี่มงคลก่อนนะครับ ก็จะพาพี่มงคลออกเดินด้วยครับโอ้ดึงมือไปไหน คนเอ้ย รู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กิน ดูดึงมือไปอย่างเดียวคนตะ รู้แล้วเดี๋ยวให้กิน ปะก่อนเร็วปะก่อน เออปะ ปะก่อนเออ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับอ่าก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับ ช่องสิริมงคลเอลิเฟนด้วยนะครับก็ต้องขอตัวกล่าวว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับเร็วครับก่อนครับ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 ช่วย ปล่อยก่อนมือน่ะสูงบน ปะสูงบน สูงดิสูง สูงบน เออ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ